มือมาแล้วนะคะ มือมาแล้ว
นักหน่อยนักหน่อยแล้ว
มือมือนะคะสังเกตที่มือ
แปดแปด
แปดแปดนะคะห้านิ้วกับสามนิ้ว
แปดศูนย์บ่จ้านะ
สังเกตมือแปด
เขาไม่ได้ลงเหรียญน้ำหรอกของลงเหรียญน้ำผู้เดียวน้ำค่อยเพียงนี่แหละแต่ว่าเพิ่นมุดหัวหมกโกขึ้นบัก
เพิ่นก็สิว่ามาตัว
งามงามเอาขึ้นแต่หัวเครื่องเดียวจังซี่แหละ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ มีคุณแม่ท่านนี้นะคะถูกสามตัวตรงนะคะ มาลำถวายปู่องค์ดำนะคะ ลำแก้บนนะคะ ถูกสามตัวตรงๆเลยนะคะทุกคน
สามตัวเลย หกหมื่น โอ้คุณเอาหมูก้อนบัดนี้อ้าวนานคุณอ่ะโอ้ยสิได้น้ำกันตัวบัดนี้ ค่ะ พี่น้อง สิ่งทุกอย่างในการงานการเงิน
เนี่ยคุณแม่เสื้อเหลืองนะคะ ถูกสามตัวตรงๆนะคะ ได้ครึ่งแสนนะคะทุกนะ ถูกหกหมื่นนะคะทุกท่าน ครึ่งแสนเลยนะคะ
ได้หกหมื่นพี่น้องค่ะ สามตัว
ถูกสามตัวนะคะ เก้าเจ็ดเก้านะคะ แตกหกหมื่นนะคะ ครึ่งแสนเลยนะคะทุกท่าน อืม ลำนะคะ ถวายปู่เนาะ ลำแก้บนนะคะ ปู่องค์ดำนะคะทุกท่าน
ฟ้อนอ่อนมากเลยค่ะ สวยมาก สีเหลืองทอง
เลขถูกกำลังจะมาอีกค่ะเลขถูก
คุณแม่เต้าทองนะครับ จากมหาสารคามนะครับอำเภอกันทรวิชัย รวยสามตัวตรงๆนะครับหกหมื่นบาทนะครับที่นี่เลยนะครับกับ ปู่องค์ดำนะครับสำนักปู่ใหญ่ของอาจารย์นอตตี้ วันนี้ได้นำผลไม้นะครับพร้อมลาย ลำถวาย
เอ้ยก่อนงามค่ะพี่น้องเอ้ยแต่สอน
แม่เยี่ยง
ผู้คนคนมา
เราเราสิบ่ก่อนแบบนี้ธรรมดาเนาะ
คุณแม่ คุณแม่ได้หกหมื่น
มันจะได้ตั้งหมด
อืม ได้หกหมื่นนะคะสามตัวตรงๆค่ะทุกท่าน ลำถวายปู่เนาะงวดนี้นะคะจะมาขอหลักแสนนะคะ
สามตัวได้เป็นยังจ้า
อยากเบิ่งมือนะ
บอกไปตั้งหน่อยผู้นี้ผู้เดียวแท้ สามตัวตรงน่ะ
ดูมือค่ะดูมือ
เพราะแม่นคนละเนี่ยบาทนี่
องค์ลงแล้วนะคะทุกท่าน
ถึงมีรุ่นหรอครับท่านผู้ชม
องค์ลงแล้วนะคะตอนนี้
อยู่บ้านแล้วสิบ่ได้เป็นฟอนออนแบบนี้
มาแล้วจ้าบอก
องค์ลงแล้วนะคะทุกท่านเมื่อสักครู่เนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ใช่นะคะ ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่แต่ว่าตอนนี้นะองค์ลงแล้วนะคะ
รับมาเลยว่าติ
ไม่ใช่คุณแม่เต้าทองแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
เก้าเก้าหกเลย เรียกแล้วเจ็ด แม่ก็เก้าหกเลขบ้านที่บ้านที่ละ
บอกได้จ้าบอกได้เป็นจ้า
โอ้อยากเห็นมือจังเลย
เก้าเก้าหก
อ่ะ จุดแล้วเหรอแม่ อันนี้เต้นที่เต่าเลยจักอันนี้
รับตาก่อน
เต่าเราไปจุดเราไม่ได้จุดเลยเต่า
คนที่ลำอยู่นะชื่อคุณแม่เต้าทองนะคะ ถูกสามตัวตรงนะคะ
เราลำอยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ลำอ่อนปานนี้
อ๋อค่ะ คนที่มาด้วยกันนะคะบอกเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าไม่ใช่คุณแม่เต้าทองนะคะ ไม่เคยลำสวยขนาดนี้นะคะ
ไอ้คนมาเพิ่งไม่หลายเป็นยังจ้าขอได้เป็นยังขอไปต้นเดินๆล่ะมันจะมาเต็ม ขอได้ไหมจ้า ขอได้จ้า
มีลุ้นเด้อค่ะวันนี้มีลุ้น
ก่อนงามแต่น้อจ้า
หน้ากระขาว
คือบ่หายเนาะเป็นเดินเนาะ
ดนตรีก็ม่วนคนฟ้อนก็งาม
มือมาแล้วนะคะ มือมาแล้ว
สังเกตมือ
มือมือนะคะสังเกตที่มือ
แปดแปด
แปดแปดนะคะห้านิ้วกับสามนิ้ว สังเกตมือแปด มีสี่มีสี่แปดสี่แล้วนะคะ
ตัวนึงบาทนี่ปัวเอาสามตัวนึงสองตัวนึงแม่
แปดย้ำแปดนะคะ
แปดสี่มาแล้วนะครับแปดสี่
แปดนะคะตอนนี้ยกแปดอยู่
แม่เต้าทองนะครับ หรือว่าปู่องค์ดำท่านจะให้โชคต่อนะครับ เป็นภาษามือนะครับแปดกับสี่มาแล้วนะครับแปดกับสี่
กี่ยกมีแปดกับสี่นะคะทุกคน
เป็นเลขใบปริศนานะครับฟ้อนไปด้วยชูมือขึ้นมานะครับ เป็นแปดสี่มาลุ้นตัวที่สามนะครับมาลุ้นตัวที่สาม
ตัวที่สามตัวใดบึกเนาะมันบึกเนาะ
ยกมือแล้วห้าแปดสี่ห้าแปดสี่ห้านะคะทุกคนนี่แปดแปดอ่ะตอนนี้แปดดูนะคะแปด
นี่ตอนนี้แปดลูกหลานหูแล้ว
ตอนนี้แปดนะคะ
แปดแล้ว
ตัวต่อไปละคะ
แปดสี่แปดสี่อ่ะตอนนี้สี่
ปู่ย้ำให้ถึงสองรอบ
แปดสี่ห้าแปดสี่ห้า
ยาย
แปด
ยายเจ้าจะบอกเธอบอกจากป้ายนี่จ้ะ
สองรอบ
อืมแปดสี่แปดแปดสี่ห้า
เนี่ย
ฮะองค์ลงองค์ลง
โอ้พี่คนนี้นี่
ค่ะ
ที่ก็ฝันเห็นพญานาคนี่
ใช่
วันนี้จะเอา
ถูกสามตัวตรงๆหกหมื่น
อืม
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้ารวยไปหกหมื่น
แปดอ่ะดูที่มือนะดูที่มือนะย้ำมาที่แปด
สามตัวเลย
แปดสี่ห้านะเท่าที่ดูนิ้วเนาะ
หกหมื่นบาท
องเอ้ยหันมาหาปู่ดัง
ไม่หลับทั้งคืนนะครับ
หันมาหาปู่สักน้อย มองไม่เห็นเลย
หน่อยสิเมื่อย
แก้บน
แค่ที่หก
นะ
ถึงไปเราสาม วันนี้สามตัวแตกค่ะ
อืม
อ่ะลงละลงละ
สบายร่างกายแล้ว
ร่างไม่สบาย ตกลงเห็นเป็น
แปดสี่ห้า
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าโอ้โห
แก้บนนะครับรวยแบบไม่ต้องทอนนะครับ
เดี๋ยวไปขอดูเลขทูปเพื่อน
มีเลขทูบด้วย
ใช่เพื่อนจุดอยู่
แม่แล้วไม่ได้จุดจุดจุดมาไปต่อดิมานั่งมานั่ง
อย่าบอกนะได้เลขทูบแปดสี่ห้าอีก
อ๋อไม่ได้จุดเหรอ แสดงว่ามีแต่คนที่มาจุด
แปดสี่ห้า
คุณพี่ที่เสื้อเหลืองนั้นคุ้นๆนั่นน่ะ
แปดสี่ห้า
โอ้งวดที่แล้วที่ฝันเห็นพญานาคใช่ไหม
ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ
ฝัน
ฝันเมื่อคืนเห็นพญานาค
คืนนี่บอก ฝันว่ายังไงบ้างครับ
มันมาไปเที่ยวสวนสนุกกับเด็กหน่อยล่ะมันลงไปเล่นน้ำ
แม่ขออนุญาตเด้อ
จ้า
ไปเล่นไปเที่ยวสวนสนุกกับเด็กน้อยบัดนี้เด็กน้อยเขาก็ไม่ได้ลงเล่นน้ำหรอกของลงเล่นน้ำผู้เดียวน้ำค่อยเพียงนี่แหละแต่ว่าเพิ่นมุดหัวหมกโกขึ้นบักงามงามเอาขึ้นแต่หัวเครื่องเดียวจังซี่ล่ะ
อืม
บ่บ่บ่ได้เห็นบนหางบ่แต่เห็นเพิ่นโมโกขึ้นบัดว่างามเนาะแลนเลย
โอ้กลัวไปเลย คิดว่าเป็นเลขตัวไหน
บ่ฮู้ล่ะจ้ะ
ที่เอาเนาะ
เพิ่นบ่ได้ว่าจังไดแลนเลยแม่
ถ่ายรูป
มือสี่นั่น
ไต่
จักแล้วบ่รู้
เก้าเก้า
อันนี้เราก็รู้ดินี่
เก้า
อันนี้เราก็รู้ดินี่
มานี่
เห็นเป็นแปดสี่ห้า
แปดสี่ห้าบ่พี่
เก้าอย่าง
ถามถามถาม
หนึ่งผ้า
เจตูถามมัน
สองผ้า สามผ้า
รู้สึกว่า ปูมาสัมผัสเป็นเลขตัวใดจ้ะ
บ่บ่ฮู้จ้ะ
แล้วบ่หูจักดอกเพราะว่าแล้วบ่หูจัก
ปูมาน้ำตัวใด
คุณแม่มาจากไหน
เก้าเก้า
มาสารคาม
สารคามนี่
มาจาก
อันนี้เบิ่งเห็นเป็นเห็นเป็น แปดสี่แปดแล้วเพิ่นอย่างมั่งสิเนาะเพิ่นเฮ็ดที่แรกมันจังสี่เนาะ
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
เพิ่นเลขหามไหม
เลขหาม
เพิ่นเฮ็ดจังสี่เราเพิ่นก็เอาเอาหาลงแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดเฮ็ดสี่แล้วมันก็มาเฮ็ดแปดอีกรอบนึงนะหมายถึงว่าแปดแล้วก็มาสี่แปดแมนแต่ผมคนเห็นเป็นแปดสี่ห้าแต่ว่าเพิ่นเห็นเป็นแปด
เป็น
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
อยู่ในเนี่ยเนาะ
เลขหามคือเก่า
อยู่ใกล้ๆกันจะหามอีกบ่เล็กงวดนี้
ขึ้นว่า
แปดสี่แปด
แ
แปดสี่แปดแปดสี่ห้า
แม่
แปดสี่แปดแปดสี่ห้า
ได้เห็นเป็นแปดสี่ห้าได้
อืม
เดี๋ยวที่หกก็ยังบ่
คุณแม่ท่านนี้เห็นแปดสี่ห้า
เอาใบไม้ร่นใส่เทื่อนึง
อ๋อ
จำไม่ตีใบไม้ร่น
ใบไม้โอ้จำได้จำได้
บ้านวังบัวจ้ะ
อืม
บ้านวังบัว
ว่าได้
อำเภอกันทละจ้ะ
อันนี้ไม่มีอะไรเด้อครับแก้บนเด้อครับเด้อเก้าวัน
อันนี้บ่ได้บนเพิ่นดอก
เนี่ย
มีแต่ว่าคันถือเลขสิมาหาเพิ่นคือเก่า
ค่ะ
เนี่ยเที่ยวที่หก
ค่ะ
เดี๋ยวที่หกถูกทุกงวดบ่
ได้จักงวดแม่
หัวใต้สิถึงเนี่ยล่ะ
เที่ยวที่หกเลยได้งวดนี่ล่ะหกหมื่นมาหกเที่ยว
อืม
ขอเพิ่นเพิ่นเคาะเพิ่นเพิ่นเคาะหัวให้เพิ่นหลายกว่าหมู่บางวันบางหัน
ว่าบ่ถือเลขแต่บ่เลขขอให้บักคักมื้อนั้นเอาให้ถือเด้อบัดนี้เลยเลยได้สามตัวตรง
นี่ล่ะเที่ยวที่หก
เจ้าบาทครับ
สามตัวตรง
ร้อยหนึ่ง
ร้อยใบ
ร้อยร้อยบาทนะ
โอ้
ร้อยบาทกับหกหมื่นกว่าบาทจังซี่แหม่
เงินรวมสองตัวเนาะ
โอ้ย
ต้องสองตัวถ้าสามตัวสองตัวก็ต้องถูก
หกหมื่นกว่านะคะ
กะละกัน
มันก็มาคู่กันนะเนาะ
ก็ถึงบนล่าง
เออโอ้โหบนล่าง
บนล่างอีก โอ้โห
บ่ได้หกหมื่นกว่าเพราะวันบ่ได้หลายเด้
เพราะเลยมันอันไหม
เลขมัน
มาทุกทีนี่องค์ลงแบบนี้
เก้าคงได้เรียกถูกหวย
ที่ว่ามีครั้งแรกเลยที่ว่า
เก้าเก้า
มาถึงเดียกับซื้อลืออยู่บ่เป็นหยัง
ที่ซื่อๆเนาะ
อืม
วันนี้อาจารย์
ปกติเราสิว่าเป็นคนอ่อนฟอนออกฟอนงามฟอนอ่อนปานนี้เนาะก็เลยว่า
บอกเลขตรงๆเลย
ต้องเพิ่นมาแล้ว
แปด
ค่ะ
สี่สี่สี่แปดสี่หามบอก
เห็นอยู่มือเพิ่นนั่นน่ะ
แปดสี่ห้านะคะหรือว่าแปดสี่แปดเนาะ
ทูบ
มาน้ำกันเลยจุด
โอเคค่ะ ทุกท่านก็ฝากเป็นแนวทางนะคะงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยนะคะทุกท่าน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Kaptan Damsing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ